พามาเที่ยวป่าตองกันค่ะ วันนี้ซิ่งมอเตอร์ไซค์มาขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นเข้าป่าตองเป็น ครั้งแรกในรอบ30 ปีได้มั้ง อันนี้ขี่สบายเลยค่ะ รถไม่มีเลย อันนี้ ตม.ป่าตองปิดเงียบนะคะปิดเงียบ ไหนนะคะนี่ท่ายแลกันตลอดสายถนน สายนาหาดป่าตองนะคะ ถนนสายนี้รถอย่างแรงเลยถ้านาหาดอะค่ะ อันนี้ โอ้ ยิ่งเวลานี้ด้วยเป็นเวลารถติด5 โมง 6 โมงนี่ โอ้ ติดร้อยถนนสายนี้ ใช่ดูกันยาวๆเลยนะคะว่าถนนป่าตอง เวลา ตอนเย็นๆเป็นกันแบบผือ ปกตินี่รถนะ โหย่างแรงเลย อันนี้มาป่าตองในรอบ สองคนเนี่ยอาทิตย์นี้มาป่าตองเมื่อวันอาทิตย์ก็มาตอนกลางวัน อันนี้มาตอนเย็นๆแล้ว ให้เห็นสภาพตอนเย็นๆ กิจการก็ยังไม่เปิดกัน โอ้ ปั่นจักรยานนี่สบายเลยถนนหลง นี่สวุ เลยจริงๆนะคะเนี่ยดูสภาพค่ะ แฟมิลี่มาร์ทก็ปิดนะคะลาซอยแห่งสีสั้น ซอย ยามราตรี บางลา โอ้ยไม่มีคนเลย ร้านค้าก็พยายามจะเปิดกันนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่มีคนไม่รู้กี่ขายใคร ซอยบางลา เดินอยู่คนเดียวเลยค่ะ จริงๆแล้วปกติไม่หันเดินนะไม่ใช่ไม่หันเดินคือไม่อยากเดินนะซอยบางลาคนมันเยอะ เสียงดัง เวลานี้นะคึกคืนแล้วแหละซอยบางลาน ลุกกันละ คึกคืนกัน เริ่มเปิดกันแล้ว นักท่องเที่ยวนั่งกันเต็มหมด เหลือเชื่อเลยค่ะ เดินอยู่คนเดียวเลยในซอยบางลา อ๋อมีคนก็เดินออกกำลังกาย เดินตามกันมา โอ้เหลือเชื่อจริงๆเลยค่ะ2 ปีแล้ว ซอยบางลาซอยแห่งซีซั่นซอยแห่ง ความคึกครื้นในตอนกลางคืน ไม่มีคนเลยไม่มีคนเลยค่ะ2 ปีแล้ว โอ้ แม่ เอ็นดูแล้ว ไม่รู้เจ้าของเขาทิ้งไหมนี่แมว โอ้ เดินอยู่คนเดียวนี่ ซอยบางลา ซอยแห้งสีสั้นซอยแห้งเสียงเพลงในยามค่ำคืน จ้า พบแมวแล้วแมวหมาอย่างแรงเลย สงสัยแบบ เจ้าของเขาก็ถงทิ้งไว้พอดีเจอผีเข้าทีมา อุดหนุนกางเกงเข้าวันก่อน โอ้ให้อาหารแมว นี่นะคะ เซ็นทรัล เพิ่งเปิดไม่ถึงปี เปิดได้ไม่ถึงปีเซ็นทรัล อันนี้ก็เดินมาสุด ซอยถนนบางลานะคะ นี่ถนนสายซ่อง ป่าตอง รถก็ติดไม่แตกต่างหรอกค่ะสายนี้ติดทุกที่ค่ะในป่าตอง สบายเลย นี่นะคะ ห้างจังซีลอนนะคะ ติด เงียบ อันนี้เริ่มต้นกันแค่ถนนหน้าหาดอีกทีนะคะ ก็มีคนมาเต้น ออกกำลังกายกันให้คึกคืนกันขึ้นมาหน่อยนึงค่ะ น่านุกดี พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะคะวันนี้อากาศก็ครึมๆนิดนึงเพราะช่วงนี้ก็เป็น ก็ข้าวหน้าฝนแล้วค่ะภูเก็ต ก็นี่นะคะ ก็เพิ่มสีสันเดี๋ยวเราข้ามไป หน้าหาดกันหน่อยนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ เพิ่มสีสันให้มีชีวิตชีวาขึ้นค่ะป่าตอง คือว่าคนก็น้อย คนไทยที่มาเที่ยวช่วงนี้ก็มาได้เลยนะคะ มีอิสระมาค่ะ มีหมอกนิดนึงนะคะพระอาทิตย์กำลังจะตก เอาจริงๆแล้วนี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่มาเดินชิวๆแบบนี้เนี่ยหาดป่าตอง จริงๆแล้ว <laughs> ไม่อยากเดินค่ะ มาป่าตองก็พอมาทำงาน อันนี้ก็มาเดินชิวๆหาดมาเดินชิวๆตามถนน อ๋อมันก็ไม่มิ่นขวัญรถนะคะรถก็ไม่เยอะ ยะเดินบรรยากาศก็สะอาด อากาศก็สะอาด นี่ค่ะ เดี๋ยวเดินลงไปแตะน้ำ ป่าตองสักนิดดิ เอาจริงๆนะไม่เคยเลยละ เดี๋ยว ดูพระอาทิตย์ตกกันนะคะ